ลองเปรียบเทียบกับพี่โดหน่อยฮะโอซาโตะกับพี่โดประธานเป้มาบ่อยเหลือเกินนะครับไปเบิ้ลดิครับอย่างเงี้ย
出てきた感じでしたね。
โอ้โห หลุดสิครับอย่างเงี้ยโอ้โห
さあフリーだ。
แต่ประธานแล้วจิ้มลูกนี้เอาดิ
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์เนย์มาร์ Miracle หรือว่าเส้นทางการเดินทางของไอดีไก่เนย์มาร์นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงประเด็นบางประเด็นที่ผมอาจจะพลาดไปในเมื่อวานนี้นะที่มันมีของใหม่มานะครับผมตัวแพ็คใหม่มารวมถึงเดี๋ยวเราเปิดลุ้นตามล่ากันการ์ดฟรี2ครั้งนะครับแล้วก็มันจะมีอีกการ์ดหนึ่งนะที่โอ้โหตอนนี้เนี่ยคือฮือฮามากนะครับผมคือนักเตะญี่ปุ่นครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับอันนี้ผมเข้ามาเล่นอีเวนต์นะครับผมเพื่อให้เปิดฟรีได้ การ์ดเขียวนะ Player of the Week นะครับมันจะมี2อีเวนต์นะครับก็คืออันนี้นะเล่นกับบอทนะครับทัวร์อีเวนต์ Japanese Cup กับทัวร์อีเวนต์ Mexican Cup นะครับเมื่อวานนี้ผมเล่นไอดีไก่เมสซี่เนี่ยยังไม่ได้เล่นอีกอันหนึ่งนะครับผมก็รีบทำคลิปก็เลยยังไม่ได้เล่นก็อันนี้เดี๋ยวเล่น2อันเลยนะครับผมเพื่อจะเปิด2ครั้งและรวมถึงพาทุกคนมาดูอันนี้ก่อนการ์ดญี่ปุ่นการ์ดญี่ปุ่นมันมี2แพ็คใช่ไหม2แพ็คนะครับผมดูทีละคนนะ Phenomenal Finishing นะครับผมโอซาโกะคุณดู booster สีทองดิ booster สีทองเหมือนกับนากามูระถ้าเกิดเราใช้นักเตะจากเจลีกนะครับผมมันก็จะ booster บวก3ทุกอย่าง stat ทุกอย่างเลยนะครับลองเปรียบเทียบกับพี่โดหน่อยฮะโอซาโตะกับพี่โด <laughs> แต่นี่คือเงื่อนไขมันต่างกันนะคือโรนัลโดเนี่ยคือจับลงทีมก็ได้101เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนเพื่อนร่วมทีมคนไหนแบบไหนคือ booster หมดเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นโอซาโตะเนี่ยต้องใช้นักเตะญี่ปุ่นจากเจลีกครับ20 คนขึ้นไปถึงจะได้102แบบนี้นะครับถ้าตัดชื่อออกไปเราไม่ดูชื่อนะครับว่าเป็นโรนัลโดดูแค่ตัวเลขค่าพลังอ่ะผมก็มองว่าด้านขวามือยังดีกว่านะครับจบสกอร์ดีกว่าเตะแรงกว่าด้านซ้ายมือมันจะดีกว่าเรื่องของเกมรับอะไรพวกนี้นะนี่บวกเยอะเลยนะครับ balance ดีนะฮะประตู 4-4 เหรอเวลาเล่น CF เนี่ยถ้าเกิดใครเน้นเป็นตัวจบสกอร์หมายเลข9ก็ต้องดูเรื่องของเกมรุกเนาะการจบสกอร์นะครับ Kicking Power ก็สำคัญผมก็ยังให้โรนัลโดมากกว่านะถ้าเทียบกันแบบสุดๆแบบนี้นะครับนี่ถ้าเราลองนึกภาพถ้าเกิดโรนัลโดหรือเมสซี่นะเมสซี่เนี่ย booster สีทองจะเป็นยังไงฮะ <laughs> ใช้นักเตะบาร์เซโลนาในยุคนั้นเดียวกันเนี่ยมาเล่น20ตัวสมมุติว่าใช้นักเตะบาร์ซ่า20ตัวเมสซี่จะ boost 5บวก3ทุกอย่างกลายเป็นว่าเมสซี่110ป่ะ <laughs> น่าคิดว่าน่าคิดในอนาคตคงมีลูกเล่นอะไรแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับทุกคนโอเคอันนี้แพ็คญี่ปุ่นนะครับผมขอข้ามแล้วกันใครเปิดก็เปิดไปนะฮะใครเปิดแล้วบอกหน่อยนะครับว่าเล่นดีแค่ไหนนะครับผมถ้าเป็นสายฟรี ID ไก่เนมานี้ผมไม่เปิดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามา <laughs> ลุ้นของฟรีกันต่อหน่อยนะครับผมนี่ Worldwide Cup นะครับแล้วก็อันนี้อันที่2นะฮะลุ้นเปิดฟรี2ครั้งแหละดูทองนิดนึงทองผมได้ login นะครับอีก50ทองนะครับผมแล้วก็กดรับให้หมดปุ๊บนะครับบางคนสงสัยว่ากิจกรรม Leometer ครับผมที่ยิงครบ800 ล้านประตูใช่ไหมนี่อันเนี้ยยิงครบ800 ล้านประตูนะครับผมก็จะได้ทองรวมเป็น150ทองใช่ไหมจริงๆแค่650 ล้านประตูเนี่ยก็จะได้150ทองแล้วไอ้800 ล้านประตูคือสูงสุดได้ training program 5ชิ้นนะครับก็คงต้องรอพฤหัสหน้านะครับแต่พฤหัสหน้าก็อาจจะอยู่ในช่วงของวันหยุดอยู่นะครับไม่รู้ว่าพี่โคแกจะแจกเลยหรือเปล่านะครับแต่โดยปกติที่แกประกาศไว้เนี่ยก็บอกว่าถ้าถึงในขั้นไหนนะครับผมก็จะแจกในขั้นในการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ในรอบต่อๆไปนะครับอันนี้มันอาจจะเพิ่งถึงนะฮะ650เดี๋ยวรอพฤหัสหน้านะครับถ้าพฤหัสหน้ายังมีเจ้าหน้าที่อัปเดตให้ก็คงได้นะครับผม150ทองนะครับมาขอลุ้นเปิดหน่อยนะครับ ID ไก่เนมาซึ่งตอนนี้ไม่ไก่แล้วนะครับมี 1,460 ทองเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรอว่าจะมีใครลูมินิเก้ไหมหรือยังไงดีนะครับผมก็เอ็มบัปเป้ร่างนี้ผมมีแล้วนะครับเป็นร่าง hole player นะครับเดี๋ยวดูว่า2ครั้งที่เปิดฟรีได้วันนี้เนี่ยจะเป็นเป้หรือเปล่าฮะเป้ประธานเป้มาบ่อยเหลือเกินนะครับไปครั้งแรกครับ และผมมีเป้อีกร่างหนึ่งนะเป็นร่าง CF เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูว่าจะมีเป้3ร่างเลยหรือเปล่าใน ID นี้เนี่ยบางคนมีเป็น10 <laughs> เกือบ10มีหลายร่างมาก ใครมีไอเอ็มบัปเป้กี่ร่างเนี่ยคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับผมคูดุสว่า เฮ้ยตัวนี้แสบใส่แมนยูนะรีวิวดีไหมโอ้โหรูปโปรไฟล์นั่งบนป้ายโฆษณาด้วยเท่เลย โมเมสคูดุสเฮ้ย นี่เป็นเด็กเก่าของเทนฮากเนี่ยใช่ไหม <laughs> หรือจะรีวิวตัวนี้ดี <laughs> คูดุสมา จะได้เป้อีกไหมมาเป้ร่างที่3จะมาไหม ซาร่าก็มี Showtime แล้วนะ ใครครับครั้งที่3เอ้ยครั้งที่2ดิ ครั้งที่2สีแดงๆมาว่าซาร่า บังโมโก้จริงๆ บังโมผมมี Showtime อยู่แล้วนะครับไอดีนี้แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น Prolific Winger นะครับเป็นร่างปีกเลยนะค่าพลัง 95 รวมโบนัสของ98ใช่ไหมโอเคใครอยากเปิดเพิ่มนะฮะก็ต้องใช้ทองนะครับเปิดฟรีได้2ครั้งนะครับโอเคไปเล่น2อีเวนต์ตามที่ผมเล่นให้ดูตอนต้นคลิปนะตอนที่บอกต้นคลิปนะครับเมื่อเช้านี้ผมลังเลไว้ว่าผมจะทำ ID ไก่โรนัลโดดีหรือเปล่าแต่ว่าพอปั้น ID ใหม่ปุ๊บเนี่ยพอลองไปสร้าง ID ใหม่ปุ๊บเนี่ยมันแจกแค่50ทองฮะถ้าเกิดว่าจะรี ID เนี่ยต้องไปเล่น1แมตช์อยู่ดีนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้มันแจก150ทองจากกิจกรรม Leometer นะก็สามารถเอา150ทองรวมกับอีก50ทองอ่ะรวมเป็น200ทองเราสามารถเปิดสุ่มได้2ครั้งเลยนะครับถ้าเกิดปั้น ID ใหม่แต่เสียดายพี่โคยังไม่แจกวันนี้นะ150ทองก็ได้แค่50ทองถ้าเกิดปั้น ID ใหม่แล้วก็มันต้องไปเล่น1แมตช์กว่าจะได้อีก100ทองเพิ่มมาสุ่ม1รอบอะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างยากนะครับสำหรับ ID ไก่โรนัลโดนะเมื่อเช้าผมทำไปรอบนึงไม่ติดนะครับก็เลยพอก่อนนะครับเพราะว่าต้องทำอย่างอื่นด้วยนะครับโอเคตอนนี้เหลืออะไรครับขอยิงจุดโทษแป๊บขอนึกแป๊บ เฮ้ยโดนเซฟว่ะยิงต่ำไปหน่อย ขอเก็บทองเพิ่ม50ทองสักตาหนึ่งนะอันนี้แล้วกัน Unlimited นะครับง่ายดีจะได้ใช้ทีมหลักด้วยนี่ไปเลยครับลุย50ทองขอแมตช์เดียวจบนะ
Send us.
チームの勝利を願ってやまないサポーターの
けると、1試合通してゲームプランも立てやすいですからね。落ち着いていきたいところですよね。
なるほど。まずは序盤です。
เปิดโหมด gaming ออนไลน์ไปเลย
来た、先制
จะไปยากอะไรล่ะ เปิดเข้ามาสิ
まあ、クリアが精一杯ですよね。
เคลียร์บอลขึ้นไปไม่ได้เก็บเลยว่าเฮ้ย
奪ってから左サイド。さあカウンターを仕掛けます。
ไปใช้ความเร็วหน่อยเนย์มาร์เอ้ย
抜けてくる。
นิ่มๆไป นิ่มๆไป slipping shot
シュート。いやー、同点。これで今日のゲーム面白くなってきました。
いや、いいゲームですよね。
はい。
お互い選手のレベルも高いので、ここから次の1点に向けて。
เนย์มาร์อุดอีกแล้วครับผม ลูกที่สอง ดีดเข้าไป
いやー、勝ち越し
พระเอกของเรา
バルセロナ。さあバルセロナ、勝利に向けて一本抜け出しました。
กระตุกอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยกระตุกอะไรวะ
いやー、止まらないですよね、この勢い。さっきのゴールをきっかけに、チームとしての連携が出てきた感じですよね。
อ้าวกลายเป็นดีเฉย เบิ้ลดิครับอย่างเงี้ย โอ้โห
これどうだ？
หลุดดิครับอย่างเงี้ยโอ้โห
さあフリーだ。
Double touch แล้วจิ้มลูกนี้เอาดิ
きた、追加点。
こんなシュートでしたね。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่องมีว่าโอ้ยโดนได้ไงอ่ะล้ำหน้าดี
シュー
オフサイドですね。
เว้ย
ト。流れを止めます。
Number 7,
ペドリ、
number 14, substitution.
裏へのスルーパス。おっと、
เอ้ย
シュート、ゲット。
มาเลยครับผมมาเลยวันทูมาเฮ้ย เฮ้ยเอาดิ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 
ヌネス監督の采配、見事的中という感じでしょうか。投入直後のゴールです。
บุกมาบุกมา
いやー、この采配は大当たりでしたよね。
บุกมา
監督の期待にしっかり応えてきましたよね。
The attendance for this match.
ああ、いい展開ですね。
หาทางเปิดจนได้อะหาทางเปิดจนได้
どうだ、よく止めた。
必死のクリアでしたよね。
キミッヒから浮き球のパス。
จบเลยจบเลย
ここで笛です。3対2。
ผมไม่ค่อยมีสมาธิในการเล่น
バルセロナ、プレッシャーのかかるゲームを見事制して
วันนี้เท่าไหร่นะ สายตาลอกแรกอยู่กับเรื่องอื่นอยู่
突破を決めました。
And a quick announcement
แต่ก็ผ่านไปได้
北澤さん、
今日のゲーム振り返って何かございますか？
ถือว่า 50 ทองนะครับที่ทรงคุณค่าก็ต้องเล่นก็ต้องเก็บไปนะครับผม Unlimited เราจะได้ใช้นักเตะตามที่เราเก็บไว้นะฮะแบบ 100% เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นอีกอีเวนต์หนึ่งเนี่ยรู้สึกมันจะเป็น AFC Champions League นะ ผมยังไม่ได้เก็บเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น Unlimited ใช่ไหมมี AFC Champions League ตรงนี้นะครับอีก50ทองเนาะแล้วก็ Mexican League Mexican Cup นะครับอีก50ทองตรงนี้นะครับเดี๋ยวต้องเล่นAFC Champions League นี่หมดวันจันทร์นะครับผมส่วน Mexican Cup นี่หมดพฤหัสหน้านะครับก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องเก็บให้หมดนี้นะครับตอนนี้มี 1,460 ทองใช่ไหมแล้วก็บวกกับอีก50ทองเมื่อกี้นะ ครับผมก็จะเป็น 1,510 ทองครับเดี๋ยวเก็บทองรอแพ็คที่เปิดลุ้นอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นลูมินิเก้นะครับผม Big Time หรือไม่หรือว่า Epic นะฮะเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้บะมีไปแล้วหนีไปเรื่อยจุ๊บ
Okay, I move on each and every day.
โอเคนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4
The past is where it stays,
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะ ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.